สวัสดีครับผมร้าน AF Accessory นะครับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ K3Pro นะครับ K3Pro ตัวนี้เลยนะครับที่ทางร้านมีขายอยู่นะครับ K3Pro ตัวนี้นะครับ นี่นะครับมันอยู่กับการแกะกล่องครั้งแรกเลยนะครับของ K3Pro ตัวนี้นะครับ เอาละครับผมไม่รีรอเลยนะครับผมมาแกะกันเลยดีกว่าครับสำหรับ K3Pro นะครับแต่ผม เปิดเลนส์วายก่อนโอเคครับผม K3Pro นะครับผมแกะกล่องเลยครับภายในกล่องนะครับจะมีตัวเครื่องนะครับตัวเครื่อง1อันแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์เสริมนะครับ จะมีให้อยู่ในกล่องนะครับจะเป็นสายชาร์จนะครับเป็นสายชาร์จนะครับเป็นสายเสียบนะครับเสียบกับเครื่องนะครับเป็นสาย Type C นะครับ พร้อมกับ ที่ติดผนังนะครับน็อตกับพุกนะครับ ผมเก็บต่อไปนะครับตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ครับตัวเครื่องนะครับ K3Pro นะฮะ นี่ครับใน K3Pro นะครับเขาจะมีใบ Certificate นะครับมาให้1ใบนะครับ การรับประกันของทางร้านผมนะครับจะอ้างอิงจากวันที่รับสินค้านะครับตัวนี้คือใบคู่มือภาษาอังกฤษครับแต่ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมกำลังทำคลิปนี้อยู่เพื่อเป็นอธิบายการใช้งานเป็นภาษาไทยให้นะครับผมนะครับตัวเครื่อง1เครื่องนะครับสามารถเสียบสายนะครับ Type C ปกติก็ได้นะครับเพื่อใช้งานก็ได้เหมือนกันครับ หรือว่าลูกค้าต้องการที่แบบไม่อยาก ใช้สายครับมันยุ่งยากเกินไปคุณลูกค้าหันเครื่องด้านหลังมาครับ นี่ครับจะเห็นช่องใส่ถ่านนะครับตรงนี้ลูกค้าแกะออกมาได้เลยเดี๋ยวผมใช้เป็นนี้ใช้เป็นถ่านนะครับผม ทางร้านมีหัวชาร์จขายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาถ่านนะครับ ถ้าเกิดอยากใช้ถ่านนานๆนะครับหรือว่าใช้ถ่านแบบนานๆดีๆเลยครับแนะนำนะครับอันนี้ผมยังไม่ใช้ตัวนี้นะเดี๋ยวผมใช้เป็น alkaline นะครับ เป็นของ Panasonic นะครับ ถ้าเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับเป็นของ Panasonic Alkaline ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินจะใช้นานมากเลยนะครับผมใช้เป็นตัวนี้ครับผมของ Panasonic ครับตัวธรรมดา สี่ก้อนครับ ปุ๊บผมใส่เสร็จปุ๊บผมปิดฝาครับ ครับผม นี่ครับ
Normal temperature.
นี่ครับ
Normal temperature.
นี่ครับตัวเครื่องนะครับเวลาวัดอุณหภูมิปกตินะครับจะขึ้นสีเขียวครับถ้าเกิดร้อนมากๆนะครับจะขึ้นสีแดงนะครับมากกว่า 42นะครับจะขึ้นสีแดงหรือว่าเราจะปรับก็ได้ครับผม
Normal temperature. Normal temperature. Normal temperature. Normal temperature.
ตอนนี้มันวัด
Normal temperature. Normal, normal, normal temperature.
นะครับ
Normal temperature.
มันวัดนะครับ
Normal temperature.
มันวัดนะครับ5-10 เซนติเมตรนะครับก็คือในระยะ 5-10 เซนติเมตรก็วัดแล้วนะครับอย่างดูเดี๋ยวตัวนี้
Normal temperature.
พอดีผมตั้งไว้ใกล้โทรศัพท์นะครับมันก็จะวัดละ
Normal temperature.
นี่ครับ ผมตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ครับถ่ายอยู่นี่
Normal temperature.
แค่นี้ก็จะวัดแล้วนะครับ
Normal temperature.
นี่แค่ตรงนี้ก็จะวัดแล้วครับผม
Normal temperature. Normal temperature.
ต่อไปครับเมนูแรกนะครับ กดไปเลยครับ ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนนะครับ ผมกดเซตนะเมื่อกี้เป็นตัว F1 นะครับ ในเมนูของ F1 นะครับ ตัวนี้
Normal temperature.
จะเปลี่ยนเป็น
Normal temperature.
<laughs> มันติดวัดโทรศัพท์นะครับผม เดี๋ยวผมเอาตั้งสูงๆก่อน ตั้งสูงๆอ่ะ ตั้งสูงๆแล้วครับ เอาใหม่ครับ
Normal temperature.
นี่ครับผมกดเซตนะครับ F1 นะครับ จะเปลี่ยนเป็นเซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับ ผมกดตัวนี้นะ เซลเซียสกดอีกก็เป็นฟาเรนไฮต์ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ กดถัดไปย้อนกลับถัดไปย้อนกลับเหมือนกันครับ ผมเปลี่ยนเป็นเซลเซียสครับ ตัวนี้นะผมใช้เป็นเซลเซียสนะ เราไปเมนู F2 ครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ วัดนะครับ วัดเกี่ยวกับไอ้นี่นะครับ เกี่ยวกับโหมดที่เราจะวัดนะครับ Body Mode คือวัดอุณหภูมิร่างกายคนนะครับผม ตรงนี้เป็น Surface Mode ก็คือวัดอุณหภูมิพื้นผิวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Count Mode ก็คือการนับคนนะครับ อันนี้คนแรกนะครับ คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 6 อย่างเงี้ย7ครับ8อย่างเงี้ยครับ ผมก็ไปเปลี่ยนโหมดเหมือนเดิมครับ F2 นะครับ F2 ผมก็ไปเปลี่ยนเป็นวัดอีกแล้ว กดนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น body mode เอาผมเซตใหม่ก่อน F2 นะครับปุ๊บนี่ body mode ครับผม แล้วผมก็กดเซตเมนูที่ 3 ตัวนี้คือจะมีตั้งในเฉพาะของ body mode เท่านั้นนะครับ คือการเป็นว่าอุณหภูมิสูงเท่าไหร่ถึงจะเด้งแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้นะ สำหรับปกติก็ 3.7 3.7 ก็พอแล้วครับผม ถ้าเกิดอุณหภูมิแบบ สูงเกินไปมันก็จะร้องครับผม สมมุติผมตั้ง30 3.6 นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ เนี่ยครับ มันจะร้องอย่างนี้ครับ 3.6 ก็จะร้องแล้วครับ แต่พื้นฐานนะครับ 37.5 ก็พอแล้วครับนี่ มันก็จะร้องอย่างนี้ครับ สีแดงอย่างนี้
Normal temperature. Normal temperature.
ผมก็ไปตั้งใหม่ครับ เอาเป็น 37.5 นะครับ มาตรฐานทั่วไปนะครับผมนะ ต่อไป F4 นะครับ ตรงนี้จะเป็นระดับเสียงครับ เป็นระดับเสียงดูด้านขวาบนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือถ้าเกิดกดไปสุดจนไม่มีเสียงแล้ว มันก็จะย้อนกลับมาใหม่นะครับ กดปุ่มซ้ายปุ่มขวาก็ เพิ่มลดเพิ่มลดเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดลดไปจนสุดมันก็จะเพิ่มใหม่จนสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บผมตั้งเสียงไว้เท่านี้แหละปกติครับเปิดผมไปฟังก์ชัน F5 ครับ F5 นี่คือไฟหน้าจอนะครับผมนี่ผมปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอนะครับ ต่อไป F6 นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับไฟ backlight ข้างหลังตรงนี้นะครับ ปิดนะครับ เปิดครับผม ผมไปที่ F6 ครับ ตัวนี้จะเป็นภาษานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าภาษานะครับ ไปครับ ไปหาภาษาไทยกันเลยนะครับท่าน นี่ครับภาษาไทยเดี๋ยวผมลองให้ดู
อุณหภูมิปกติ
นี่ครับภาษาไทยครับ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถตั้งเองได้นะครับ ว่าจะใช้ภาษาอะไรนะครับ ฟังก์ชันนี้จะอยู่ที่ F6 นะครับ การเปลี่ยนภาษาจะอยู่ F6 นะฮะ ผมไปเมนูต่อไปครับ F7 ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่านะครับ ส่งสัญญาณนะครับ ส่งค่าอุณหภูมินะครับ ออกไปที่ เขาเรียกว่าเครื่องหน้าจอแสดงผลข้างนอกครับ คือตรงนี้ครับเอาไปเสียบกับตัวนี้เพื่อแสดงผลหน้าจอข้างนอกนะครับ มันก็จะลึกอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนจะใช้ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ซึ่งโหมดนี้ไม่ปรับก็ได้ครับ ไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้เหมือนกันครับสำหรับคนใช้ปกตินะครับ
อุณหภูมิปกติ
เมื่อกี้เรา F7 ใช่ไหมครับ F7 ไป F8 ครับ ไม่มีแล้วครับ มีสุดแค่ F7 ครับผม
อุณหภูมิ อุณหภูมิปกติ
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเราต้องการนะครับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อจะเก็บ log นะครับ คือเก็บประวัตินะครับ การใช้งานการวัดอุณหภูมิต่างๆ ของร่างกายนะครับ นี่ครับผมก็จะ
อุณหภูมิปกติ
เอานะครับ สายที่เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนั้นนะ มาเสียบกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ผมก็จะเอาโปรแกรมนั้นขึ้นมา แล้วผมก็เสียบเข้าไปครับ ปุ๊บ พอเสียบปุ๊บ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าหน้าจอคอมครับ